สดใหม่ไทยแลนด์ เมื่อข่าวมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะปกติเป็นคนที่มีปัญหามากหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับความดันเบาหวานภูมิแพ้
อืม
อืม
คอเลสเตอรอลเยอะมาก
อืม
แล้วก็ได้ยินว่าคำว่าถั่งเช่าเนี่ยมันช่วยได้
ค่ะ
อืม
อยากรู้ช่วยได้ยังไงวันนี้คนที่มีประสบการณ์จริงนะคะให้คุณแม่ทานเป็นยังไงมาพบกับเธอเลยค่ะคุณนุ้ยสุจิราสวัสดีค่
สวัสดีค่ะพี่ก้องสวัส
สวัสดีค่ะพี่
ะ
ดีค่ะ
นุ้ย
ใหม่จ๋า
เชื่อเธอเลยว่าเธอเป็นนางสาวไทยแล้วเธอก็ให้คุณแม่ลองกินจริงๆ
ค่ะ
ใช่คือถั่งเช่าจริงๆเนี่ยนะคะนุ้ยเนี่ยให้คุณแม่ทานเพราะ
ตรงเนี้ย
ค่ะ
ว่าเขาบอกว่าช่วยเกี่ยวกับคนที่เป็นความดัน
เออ
อ๋อคุณแม่
อืม
แม่นุ้ย
เป็นโรคอะไรบ้างนะ
เป็นความดันโลหิตสูงนะคะคือเป็นมาตั้งแต่นุ้ยจำความได้ก็รู้เลยว่าแม่เป็นความดัน
อืมอืม ค่ะ
อืม
เพราะว่าแม่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวแม่มานะแม่ไปหาหมอ
เออเออเออ
นุ้ยก็ทำไมแม่ต้องหาหมอแบบ
บ่อยจัง
บ่อยจังเลยอะไรเงี้ยตอนที่เราเด็กๆแม่ก็จะไปหาบ่อยเพราะว่าคือต้องควบคุมความดันแล้วก็
อืม ค่ะ
อืม
การกินยาความดันเนี่ย
อืม
มันมีผลคือยาความดันเนี่ยจะมีผลต่อตับและไต
โอ
อ๋
เพราะ
้
อ
ฉะนั้นแม่ก็ต้องตรวจเลือดตลอดดูซิว่าเฮ้ยค่าตับแม่เนี่ย
เออ เป็นยังไงบ้างสูงไหม
อักเสบไหมสูงไหมโอเคไหมต้องมีการปรับยาหรือเปล่าไม่กินยาก็ไม่ได้เพราะ
แต่ไม่กินยาก็ไม่ได้อีก นั่น
ความดันสูงเนี่ยอันตรายมากเส้นโลหิตในสมองอาจจะแตกได้
มันต้องควบคุม ใช่นะคะแล้วคราวนี้เนี่ยนุ้ยก็เห็นว่าแม่ก็ดูแลมาตลอดอ่ะ
อืม
ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรจนไปทริปญี่ปุ่นที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะนุ้ย
ค่ะ
อืม
ก็ พาแม่ไปเที่ยวแล้วก็พาลดาไปด้วย9 เดือนใช่ไหมคะก็พาไปเที่ยวกันแล้วก็จะพาคุณแม่เนี่ยขึ้นไปแช่น้ำพุร้อน
อือฮึ อืม ค่ะ
เราเนี่ยจะชอบเที่ยวแล้วก็ชอบแช่น้ำพุร้อนกันพอเดินทางขึ้นมามันก็ต้องขึ้นเขาไปนิดนึง
อืม อืม
ตอนลงรถแม่ก็แบบยืนนิ่ง
สวิงสวิงไหม
ยืนนิ่งแต่จริงๆกับคนนั่งไม่ค่อยสวิงนะ
ค่ะ
คือเราอะปกติไม่สวิงแต่
อืม
อืม
แม่เราเป็นความดัน
อืม
อ๋อ
แล้วเราก็นึกว่าแม่เราเนี่ยดู หมอดูแลอยู่แล้ว
คือเราเลยหายห่วง
กินยาอยู่แล้วก็ไม่น่าจะเป็นอะไร
ไม่น่าเป็นอะไรอืม
อืม
แม่เราลงรถแม่เรายืนเนี่ยแม่นุ้ยยืนนิ่งๆเนี่ยก็นุ้ยก็จัดแจงอุ้มระดาลงมาแล้วแม่ไม่เป็นไรอ่ะ แม่ก็ อ๋อไม่เป็นไร
เดี๋ยวห่วงไงเดี๋ยวห่วง
ไม่กล้าบอกไง
เดี๋ยวไม่สนุกอีก
อืม
คือแม่เราก็ห่วงเรากลัวเราเป็นกังวล
อืมไม่สนุกกลัวไม่สนุกเออ
ไม่สนุกเพราะเราต้องดูแลลูกแล้วแม่แล้วไม่อยากให้เรามากังวลเรื่องแม่
ค่ะ
เออ
อีก
อืม
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนุ้ยเดินไปก่อนเลยนุ้ยเข้าโรงแรมไปก่อนแม่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยสักพักเลยอ่ะ
อืม
20 กว่านาที
ค่ะ
เออ
นุ้ยก็เฮ้ยทำไมแม่ไม่เข้ามา
เออ
แม่เข้ามาสิแล้วภาพที่เห็นก็คือแบบพ่อแล้วก็เพื่อนร่วมทริปเนี่ยปอนค่อยๆดูแล้วก็มีคนอื่นเนี่ยค่อยๆประคองแม่เข้ามานุ้ยบอกเฮ้ยแม่เป็นอะไร
อืม
โอ
อ่ะอะไรเงี้ย
้
แม่บอกว่าแบบเนี่ยมึนหัวนุ้ยก็นึกว่าแม่เนี่ยเป็นเข่า
ปวดเข่าเดินไม่ไหว
อืม
เพราะว่าแบบนั่งรถนานอะไรเงี้ยบอกไม่ใช่แบบแม่บอกว่าแม่มึนหัวนุ้ยก็นึกว่ามึนหัวธรรมดา
อ่า
เอฟเฟกต์ปกติ
ปกติอะไรอย่างเงี้ยนุ้ยก็ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่พักเนี่ยแม่ก็น่า
อืม
อืม
จะหาย
เออ
ค่ะ
ตอนเช้ารุ่งขึ้นเนี่ยนุ้ยก็จัดเตรียมระดาเรียบร้อยเนี่ยระดานอนอยู่นุ้ยก็แบบรีบตื่นเช้าก่อนระดาตื่นเนี่ยไปดูแลแม่ก่อน
อืม
อืม
ก็คือจะเข้าไปหวังว่าแม่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ดีขึ้นไหมอืม
อืม
จะพาแม่ไปกินข้าว
ค่ะ
ภาพที่เห็นนะพี่ก้องแม่นุ้ยนั่งอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยเหนื่อยเหรอคะ
คือเขาผะอืดผะอม
เออ
บ้านหมุน
อ๋อโรคบ้านหมุน
เพราะความดันไง
ใช่
อืม
ความดันมันอันตรายมาก
แล้วทำยังไงอะพี่พอเห็นภาพวันนั้น
เฮ้ยนุ้ยแบบเฮ้ยแม่เป็นอะไร
อ่า
คือแบบแม่เป็นอะไรเพราะว่าภาพเนี่ยคือเราไม่เคยเห็นแม่เป็นสภาพนี้พี่ต้องเข้าใจไหมคือแม่แบบนั่งแบบผะอืดผะอมคือนั่งแบบเอนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนจะ
อ่า เหมือนจะเวียนหัว
หมดแรงหมดแรงหมดแรง
อ้วกอ่ะ หมดแรงแล้วก็แบบว่า
ไม่แล้วมันไกลมากอยู่ญี่ปุ่นหมออยู่ไทยอะ
ใช่แล้วก็คือหมอญี่ปุ่นเราจะไปคุยกับหมอยังไงเรื่องความดันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วมันก็ขึ้นไปบนเขาถูกไหมแล้วโรงพยาบาลแถวนั้นคืออะไร
ไม่ไหวนะ เออ
โอ
อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย้
ไม่รู้เรื่องเลย
เราบอกแม่แล้วแม่เป็นอะไรแม่เป็นอะไรบอกหนูมาซิอะไรเงี้ยแม่บอกว่าเนี่ยแป๊บนึงแม่ลุกไม่ได้
อืม พูดไม่ไหวแล้วล่ะอืม
ลุกไม่ไหวบ้านมันหมุน
อืม
เนี่ยมันหมุนไปหมดเลยเนี่ยแล้วแม่ก็แบบ อ้วกอะไรอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยแม่แล้วทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เวียนหัวไงอาเจียนไง
นุ้ยก็บอกว่าแม่แล้วแม่ทำไง ที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีน้ำหวานนะเนอะ
เออให้สดชื่น
นุ้ยก็แบบ เฮ้ยแม่ต้องกินข้าวนะนุ้ยว่าอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกแม่ลุกไปไม่ไหวคือจะลุกไปกินข้าวอ่ะ
ก็ไม่คือก็ลุกอาจจะหัวฟาดได้
ไม่มีแรงไง
ใช่
ดีเขาไม่ลุกนะคุณเดี๋ยวหัวฟาดมันยิ่งเป็นหนัก
แล้วก็คือนุ้ยนึกว่าแบบไปกินอะไรซะหน่อยให้มันแบบร้อนๆท้อง
ค่ะ
เออ
ไหมมันจะได้อาการดีขึ้นแม่บอกว่า ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
ทำอะไรไม่ได้เลยไม่กินอะไรเลยกินอะไรไม่ได้เลยลุกอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยแม่ไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยไม่ได
อืม แล้วสุด้ท้ายทำไงพี่
คือแม่พกยาไปไหมก็คือต้องให้แม่นั่งอยู่อย่างนั้นนะคะคือทริปวันนั้นเนี่ย
ไม่ได้ไป
ก็คือเลิกเลย
ไม่สนุกแล้วอะ
คือไม่ต้องไปไหนเลยอ่ะก็คือพักอยู่ที่โรงแรม
เป็นกี่วันพี่
กี่วัน
คือแม่เนี่ยเป็นหนักสุดเนี่ยคือวันนั้นวันแรกแล้วก็เป็นอาการอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปอีก4 วัน
โอ้โห
ไม่ได้เที่ยวไหนเลย
ใช่ก็คือแบบไปทุกที่คือไปแบบไปที่เดียวแล้วก็อยู่แต่ในรถแม่ก็อยู่แต่ในรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ไม่มีความสุข
ดีนะว่าคุณแม่ไม่ล้มไม่อะไรมากกว่านั้นโชคดีกลับมากรุงเทพแล้วพอกลับมาถึงแก้ปัญหายังไงคะ
ใช่ ก็คือไปหาคุณหมอ
บอกว่าไง
คุณหมอบอกว่าก็ต้องกินยาแผนปัจจุบันคืออยากให้แม่เราดีขึ้นดีขึ้นได้ด้วยตัวเองคือยามันก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วแม่เราก็อายุเยอะแล้ว60
ค่ะ ค่ะ อืม
กว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นุ้ยก็บอกว่าเอ้ย งั้นเราลองดูซิว่าธรรมชาติอะไรมันจะมีธรรมชาติอะไรไหมมาดูแลแม่เราได้อ่ะก็เลยไปเจอผู้เชี่ยวชาญทางสมุนไพรจีน
อ่ะ
ค่ะ
เขาก็บอกเลยว่าอย่างคุณแม่อย่างเนี้ยก็กินถั่งเช่าถั่งเช่าเนี่ยเขาบอกว่าดูแลแบบองค์รวมมากกว่า
เออเพิ่งรู้นะเนี่ย ค่ะ
พอแม่ทานแล้วเป็นไงบ้าง
คราวนี้ แม่ก็หน้าตาสดชื่นขึ้นแม่ก็บอกไม่เป็นอะไรนี่
อ๋อเหรอ มันกระปรี้กระเป๋าขึ้นสดชื่นขึ้น
คือแค่แม่บอกว่าแม่ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยนุ้ยก็อ๋อ
เออ
โอ้เรา
นุ้ยโอเคแล้วใช่คือแม่ไม่ต้องบอกว่าอ๋อเนี่ยแม่แบบว่า
ความสุขแล้ว
อันนั้นอันนั้นอันเร็วไปเออไม่ใช่
กลายเป็นยอดมนุษย์คือไม่ใช่มันเร็วไป
แล้วทานได้ไหมตอนนี้ทานได้ยังกินข้าวกินอะไรได้ยัง
ปกติแม่ยิ้มล่าเริงเป็นแบบให้เป็นแม่สดใสเป็นอาม่าที่แบบสดใส
ต่อโอ้
พร้อมเที่ยว
เลี้ยงระดาได้
เพราะอะไรไหมคุณถั่งเช่านี่มันช่วยการไหลเวียนของเลือดยิ่งไหลเวียนดีนะร่างกายเรายิ่งแข็งแรงเพราะเลือดหล่อเลี้ยงทุกส่วนใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แล้วเด็กลงด้วยไงป้องกันด้วย
งานเนี้ย มันป้องกันด้วย
แต่มันแพงนะนุ้ย
ใช่ตอนแรกที่บอกว่าเฮ้ยมันแพงนะ
โอ้ โอ้
แล้วมันมีแต่ละสายพันธุ์ด้วยนะไม่ใช่ว่าจะสายพันธุ์ใดๆถั่งเช่าก็ถือว่าถั่งเช่าไม่ได้
อ่ะ เราต้องกินสายพันธุ์ไหน
ทิเบต
ต้องสายพันธุ์ทิเบต
ทิเบตแล้วนุ้ยนะดูไปถึงไหนรู้ไหมคุณผู้ชมนุ้ยดูไปถึงว่าเขาสกัดหรือเปล่าเขาจะต้องผ่านกระบวนการสกัดนะคะเพื่อให้ได้สารของถั่งเช่าที่มีประโยชน์ที่แท้จ้ริงเท่านั้นและที่สำคัญนุ้ยดูไปถึงโรงงานผลิต
อ๋อเหรอ เออ แทๆ เออต้องน่าเชื่อถือปลอดภัย
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ใช่เป็นโรงงานใดๆคือพอนุ้ยอ่ะเป็นรับบทบาทสองบทบาทคือเป็นทั้งลูกและเป็นทั้งแม่
มาตรฐาน ถูกต้อง
อ่า
พอเป็นสองบทบาทเนี่ยเราเข้าใจเลยว่าเรื่องสุขภาพมันเป็นเรื่องสำคัญนะคะคุณผู้ชมคือเราต้องดูแลตัวเองซะตั้งแต่ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องรอให้เป็น
อืม อืม
อืม
หรือแม้กระทั่งแม่ของนุ้ยที่เป็นแล้ว
อืม
ได้รับการดูแลจากคุณหมอแผนปัจจุบันอยู่ตลอดเวลาแต่ด้วย
อืม
อืม
ปัจจัยอะไรบางอย่างหรือการใช้ชีวิตณปัจจุบันเองเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอาการ
อืม
เป็นยังไงอืม
แม่เราจะกำเริบหรือเปล่าหรืออาการเราจะกำเริบขึ้นมาหรือเปล่า
แล้วนุ้ยกินของยังไงกินยังไงบ้างมีโปรแกรมพิเศษให้พี่บ้างไหม
มีวันนี้มีโปรแกรมพิเศษนะคะอยากให้ทุกคนเป็นของขวัญด้วยนะคะ
อ่าเออ อืม
อืม
ก็มีสิทธิพิเศษมอบให้นะคะคือเป็นโปรแกรม2เดือนเลยปกติเนี่ย
ค่ะ
5,780 บาทนุ้ย
เออ
2เดือนนะคะ2 เดือน้
ก็ถือว่า นุ ยก็ถือว่าไม่แพงแล้วนะ
ไม่แพงไม่แพง
อ่า
คือปกติเนี่ยถ้าพูดถึงถั่งเช่าเนี่ยก็คือแบบ
โอ้โห หลายอะเป็นหมื่น
เป็นหลายหมื่นน่ะ
อ่าอ่า
หมื่น
ถูกไหมฮะแต่อันเนี้ยเขาสกัดสารสกัดมาเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า
วันนี้ให้พิเศษ
คุณผู้ชมค่ะ พิเศษเลยเฉพาะ30สายแรกนะคะจาก 5,780 บาทนะคะเหลือเพียงแค่ 2,890 บาทเท่านั้น
โหถูกมากถูกกว่าเดิม
อืม
ถูกไหมถูกจริงๆค่ะคือเทียบได้ว่าคือตกต่อวันเนี่ยคือถูกกว่าเราไปซื้อกาแฟหรือซื้ออะไรที่ทำลายสุขภาพเราซะอีก
อีกอะ จริง
อ๋อ
อันนี้มาดูแลสุขภาพเรานะคะหรือคุณผู้ชมเองนะคะอยากจะรู้ว่าตัวเองทานได้ไหมทานแล้วเป็นยังไงปรึกษาเลยค่ะโทรไปเลยเบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ1577 ค่ะ
ปรึกษาได้ไหม ปรึกษาฟรี
จัดส่งฟรีไหม
ปรึกษาฟรีจะส่งฟรีทั่วประเทศ
ปรึกษาฟรีจัดส่งฟรี่
ปรึกษาฟรีใช
ให้กี่สาย
นะคะ
ให้30สาย
อืม
30 สายเท่านั้นนะ
อ๋อให้แค่ 30สายเพราะราคานี้นะคุณให้เยอะคงไม่ได้น่า
ไม่ได้แล้วไม่ได้
ไม่ได้แล้วค่ะใช
จะขาดทุนนะ
แล้ว
่
คือบอกก่อนนะคะว่าคุณนุ้ยสุจิราเองนะคะเธอก็มีชื่อเสียงเป็นพิธีกรด้วย
ค่ะ มีมงอยู่
มีมงกุฎอยู่ด้วยนะคะเธอต้องลองแล้วถึงรู้ว่าดีถ้าไม่ดีจริง
มีมง
ใช่
เธอไม่กล้ามาแนะนำเพราะมันก็
ไม่กล้าบอกหรอก
ใช่
จะเสียชื่อเธอมากๆเลย
เสีย
ถูก
คุณนุ้ยบอกอีกทีสรรพคุณสั้นๆ
เพื่ออะไร
คือก็คือเพื่อบำรุงดูแลร่างกายถ้าเกิดใครเนี่ยที่ เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะรับประทานได้นะคะใครที่ป่วยเป็นมะเร็งเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะรับประทานเสริมไปได้ไม่ได้บอกว่าจะช่วยรักษาโรคมะเร็งนะแต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าคือเขาจะไปบำรุงร่างกาย
ค่ะ ป้องกัน
เบาหวาน
เบาหวานกินได้
อะไรนะภูมิแพ้
อืม
ภูมิแพ้นะคะคอเลสเตอรอลเนี่ยนะคะคือกินแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเราไม่ได้หมายถึงว่าทุกโรคมันจะหายไป
คอเลสเตอรอล
ค่ะ
แต่หมายถึงร่างกายของเรามันจะแข็งแรงขึ้นเพื่อที่จะต่อสู้กับโรคต่างๆที่เราเป็น
มันจะดีขึ้น
บำรุงตับไตด้วยสำคัญ
จริง
ใช่ใช่
มากๆเลยนะคะบอกก่อนแล้วคุณนุ้ยมาแนะนำเองแสดงว่าต้องการันตีจริงๆถ้าไม่การันตี
จริงศึกษามาด้วยแหละ
ไม่กล้านำชื่อเสียงมาการันตีแน่นอนนะคะคุณนุ้ยค่ะโปรแกรมค่ะสั้นๆค่ะ
ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะโปรแกรม2เดือนนะคุณผู้ชมปกติ
ค่ะ
5,780 บาทค่ะวันนี้พิเศษ30สายแรกนะคะ 2,890 บาทโทรเลยนะคะ1577อันนี้นุ้ยไปขอทางเจ้าของมาเองเลย
ค่ะ
คือไปเจอเจ้าของแล้วเขาทำเองทำจริง
อืม
แล้วเขาใช้ของดีจริงๆนุ้ยก็เลยมากล้าการันตีให้กับเขา
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดหมายเลข
ค่ะ
1577
1577 ปรึกษาก่อนก็ได้ค่ะปรึกษาฟรีนะคะ
ค่ะ นะ
บอกก่อนนะคะโปรแกรม2เดือนนะคะปกติราคา 5,780 บาทวันนี้นุ้ยบอกพิเศษสุดเลย
พิเศษเลยค่ะ
นุ้ยขอให้เป็นของขวัญนะคะเหลือเพียงแค่ 2,890 บาทนะคะแค่
อืม
30 สายผู้โชคดีเท่านั้นเองนะคะ
จ้า
ที่หมายเลข
1577
1577 จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณนุ้ยค่
ขอบคุณพี่ก้องขอบคุณน้องให
ขอบคุณนะคะ
ะ
ม่จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่แนะนำสิ่งดีๆเดี๋ยวใหม่จะเอาไปบอกคุณพ่อคุณแม่ให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนกัน
ใช่เดี๋ยววันนี้มีมาให้ด้วยจะได้
โอ้ยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ลองทานกันค่ะ
เลยค่ะ เดี๋ยวเราคุยกันต่อนะหลังไมค์นะ
จ้า
แต่ว่าวันนี้เวลาของสดใหม่ไทยแลนด์หมดลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ พรุ่งนี้นัดกันเวลาเดิมเลยค่ะ แล้วก็อีก 7 วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แล้วก็ช่องทางการติดต่อที่สามารถติดต่อเราได้ตลอดเวลานะคะ วันนี้เรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
สดใหม่ไทยแลนด์ เมื่อข่าวมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด